ผมเล็งไว้แล้ว นี่ ตับ เห็นหรือยังครับน้องๆพลังของพี่นั้นสามารถหายตัวเข้าไป ปักดาบศัตรูได้อย่างง่ายดาย
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมนิซัสกันเดิมกับรายการ Just ฟอร์ เกม นะครับผม อ่าเพิ่งตื่นกันเลยทีเดียวโอเควันนี้มาเล่นตัวละครที่ไม่ได้เล่นมานานมากๆก็นานมากแบบพอสมควรเลยนะครับผม Omen นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเมื่อก่อนนี้ผมทำบ่อยมากๆเลยนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอ่าไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะครับผมอืมคือแบบ ตั้งแต่ฟลอเรนติโนมันเฉิดฉายมาเนี่ย Omen ก็รู้สึกว่าเล่นยากขึ้นนะฮะเอาไปสู้แบบพวกฟลอเรนนี่ยากขึ้นนะครับผมแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยเราเจอฝั่งตรงข้ามเป็น Riktor นะครับเขาไม่น่าจะใช้เป็น Riktor โรมมิ่งหรอกนะฮะเพราะว่าเขามีเบลดัมแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เอา Omen มาแก้ Riktor ได้นั่นเอง ฝั่งเราเป็นตัวแบบว่า อ่าตัวที่อุ้ยสวัสดีพ่อหนุ่มหัวขาวเราหัวขาวเหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> เราเป็นวิโลด้วยนะฮะท่านผู้ชมวิโลสบัง ตัวที่โลกลืม มาตีนกสองทีเก็บ stack เก็บ stack นั่นไงโอ้ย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 กดสองไม่ทันเลยเพื่อน โอ้โหช่ำช่ำ ช่ำพอควร ทำไม <laughs> แต่เรายังหน้าด้านยืนตีคลิปโอ้โหแต่เขาก็ไม่เข้ามาตีเรานะ นี่เรียกว่าความหน้าด้านของ Omen ฮะท่านผู้ชมเป็นตัวเดียวที่ สามารถยืนแบบว่าเออมึงมาตีกูดิ มาตีกูดิอะไรแบบนี้ได้นะฮะเพื่อนมีประเด็นเพื่อนมีประเด็นเพื่อนมีประเด็นโอ้ Riktor ถึงก่อนเราไม่นะมาแล้ว ดึงกระชากดากครับผมกระชากดากตีเออเก็บไปเอาโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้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 เดี๋ยวดีแหลกผลักเขาป้อมถอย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  สวยงาม โอ้โหมาอย่าง มาอย่างงงๆแต่ว่า Riktor ตายซะงั้น <laughs> โอเคตีไปฮะท่านผู้ชมสาระในการเล่น Omen ก็คืออัพ skill สองนำนะครับเจอ Riktor นี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วก็สบายนะฮะเพราะว่าเราเป็นตัวที่สามารถแก้ Riktor ได้นะครับผม นี่ไง พ่อหนุ่ม Riktor คือ Riktor เป็นตัวที่ฆ่า Omen ไม่ตายนะฮะ เอามาดิกดสองใส่เลยเนี่ยฮะฮะฮะยังไงยังไงยังไงหือหือ เราหัวขาวเหมือนกันแต่ว่าเราเป็นพันธมิตรกันไม่ได้หรอกเกมนี้เพี้ยน อะยังไงครับ ฟาด หลบหนึ่งจัง <laughs> หลบได้ด้วย <laughs> โอเคระวังนะระวังนะพุ่ม โอเคฮะเราต้องติ๊กบอกเพื่อนด้วยนะ Riktor หาย ไปไหนแล้วเอ้า มานี่กระชากเรียบร้อยอ่ะ โชว์ไก่ไปหนึ่งดอก โอ้โห คิดว่าโดนคิดว่าโดน <laughs> แต่เพื่อนประเด็นอีกแล้วเพื่อนประเด็นอีกแล้ว เฮ้ยทำเพื่อนกูเหรอมานี่อุ้ยโดนผลักมานี่ last shot เฉย มาละท่านผู้ชมท่านผู้ท่านผู้ท่านผู้ชม Riktor โอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนการ วิ่งแข่งกันฮะท่านผู้ชม Omen กับ Riktor ไปไหนอยู่นี่หรือเปล่า ไปไหนละลงล่างแล้วโอเค เกราะไฟมาฮะท่านผู้ชมเกราะไฟทารอนนะฮะผมเล่นเป็นเซตเกราะไฟทารอนนะวันนี้ Riktor ครึ่งหลอดฮะ โชว์ไก่จับไม่โดนไปหนึ่งทีโอเค ในคลิปนี้หวังว่าจะมีช็อตที่แบบว่าเอ่อ ulti flicker สวยๆนะฮะตัดล่างแล้วก็มาตัดกลางต่อฮะท่านผู้ชม mage เราไปเล่นบนแล้วนะฮะ step การเล่น offlane ง่ายๆที่หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว มาแล้ว Riktor ช่วงนี้เราก็เรียกได้ว่าสามารถนำ Riktor ได้แล้วฮะ ทำง่ายๆแค่นี้ แต่เราก็ฆ่ามันไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> คือมันเป็นตัวที่ฆ่ากันไม่ได้ Omen กับ Riktor อะ Riktor ใส่แบบ skill แบบเต็มชุดเราก็ไม่ตาย แต่เราแบบจะไปขัง Riktor แล้วก็ฟาดมันมันก็ไม่ตายอยู่ดี มันจะปั๊บโอ้โห เกือบได้ ว่าไง โอ้มาแล้วพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไม่ตายหรอกฮะ เราขังมันมันก็ไม่ตายนะ สลับครับผม ไวโอได้เหรียญบนแล้วฮะ ยังไงเพื่อนเป็นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ฮึบฮึบ ฟาดก่อนโอเคเกาะไฟมาแล้ว วิ่งไปเลยไม่ต้องกลับบ้าน เฮ้ยมังกรเล็กมีนะ ตีรอ ตีรอป่า เดี๋ยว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  โอเคออกระยะไม่ได้เอ้ยโอ้โห ตีนเพียบ ตายแล้วเพื่อนกู mage ไม่นะ ช่วย mage ช่วย mage ช่วยช่วยแบบเต็มกำลังเต็มกำลัง เออได้อยู่มาดิ โอเค ฮึบปับจับ มันไปลูกโอ้โหได้แทงมาแทน แต่ mage มัน mage มัน มานี่กระชากหัวอือหือว่ามันตีบนเราแล้ว โอเคแต่เพื่อนเราก็ไปตีล่างฮะ ได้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 ขึ้นทารอนมาฮะหรือว่าช็อตนี้เขา trade อย่างคุ้มค่าอยู่นะเนี่ย <laughs> เพื่อนเราก็ trade ล่างได้โอเค ถือว่าเท่าๆกันฮะเราได้ป้อมมาสองป้อมแต่เขาไปได้แค่แป๊บป้อมเดียว ตี creep ก่อน Omen เล่นเกาะไฟนี่ต้องเรียกได้ว่าต้องเล่นแบบตัด creep ด้วยนะฮะ คือวิ่งมาเจอ creep ตัวเล็กเนี่ยเราตัดได้แบบไวมากเลยถ้าเราออกเกาะไฟนะ หุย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 น่าเสียบมาก อันน่าเสียบมากอันน่าเสียบอ้าวตายเลยเหรอ ลาดซะงั้นเฮ้ยมา เฮ้ยอุ้ยได้อยู่ยืนอยู่ยืนอยู่ไบรท์ไบรท์อุ้ยเหยียบใคร เหยียบใครอ่ะฟื้นเพื่อนเพื่อนฟื้นฟื้นฟื้นอย่างไววีโร่ โอ้โหรู้สึกว่าฝั่งเราจะเป็นวีโร่ระดับประเทศด้วยนะคนนี้ ไม่เห็นนานนะฮะเออ บัฟแดงบัฟแดงไม่วีโร่เราขอได้ไหมเพื่อน นายมีแล้วเพื่อนเราขอเถอะ อย่า เออสวยครับเด เอาวีโร่ไม่ไปช่วยเพื่อนเหรอ <laughs> มึงเป็น roam ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ offlane นะเพื่อน โอ้โหเขามาช่วยเราตีนานไงตายเลยไวโอเลต วีโร่ไม่อยู่ด้วย <laughs> ไปเพื่อนตัดคลิปแล้วกันงั้นน่ะโอเค ตัดให้หมดตัดให้หมดตัดให้หมด ตัดให้หมด พิกซี่บอกว่าจะตายแล้วไวโอ หมายถึงฝั่งตรงข้ามใช่ไหมอุ้ย งัดเลยเหรอ โอ้ใจเย็นพ่อหนุ่ม ผมเล็งไว้แล้ว นี่ จับ โอ้ไม่มีคนตามชิดไก่แล้ว โอ้โหสวยสวยจัดแต่ไม่มีคนตาม เพื่อนเพิ่งมา เออได้อยู่ฮะ โอเค อุ้ยเป็นแบบนี้งั้นเราแยกออกมาดันเลนฮะ นี่วิธี step เล่น ง่ายๆคุณก็สามารถทำได้ ทุกคนก็สามารถทำได้ในการเล่น offlane แบบนี้อ้าวตายหมดเลยเฮ้ย แบบนี้ได้บ้านเลยฮะได้บ้านเลยครับ ตัด creep ก่อนเอาป้อมเดี๋ยว <laughs> เรียงลำดับความสำคัญ <laughs> ป้อมมันต้องมาก่อนสิวะวิ่งไปตัด creep ทำไมเนี่ย เออ แต่ยังไงก็ได้อยู่แล้วฮะเขาตายห้า เขาตายห่าขนาดนั้น นี่คือวิธีการเรียกได้ว่าก้าวย่างในพริบตาครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยถอยไวโอถอยเฮ้ยเดี๋ยว คิดไก่แล้วไวโอกูไวโอม้วนหน้า อายืนโอ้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 หลบหลบปึ๊บ ยืนอยู่ จะ Riktor ทีเดียวตายสวยตายแรกโอเค ไวโอทีเดียว ทีเดียวครับเออสวยไวโอโอ้โห เหมือนเราเข้าไปแลกให้ไวโอยิงแล้วไวโอก็รอดครับ คุ้มอยู่นะคิดว่า <laughs> โอเคคุ้มอยู่คุ้มอยู่ถึงความสนใจไปเพื่อนเดี๋ยวกูดันอีกเลนให้คือวิธีการใช้ flicker กับ ulti เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะใช้เป็นกันอยู่แล้วนะแต่ว่าวิธีใช้ที่ถูกต้องก็คือ กด ulti แล้วค่อย flicker นะท่านผู้ชมมันจะเป็นอะไรที่เอ่อ ต้องนิ้วไวนิดนึงนะฮะ เดี๋ยว flicker ผมมาแล้วเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบแล้วกัน เราต้องเล็งเอ่อในเกมนี้ไม่มอเรียนก็ไบรท์นะฮะ ฝั่งตรงข้ามใช้เป็นสอง carry นะ ถ้าฝั่งตรงข้าม late game น่ากลัวนะเนี่ยฝั่งตรงข้ามอุ้ย late game เขามีทั้งไบรท์มีทั้งมอเรนฮะเฮ้ย ฮึบนี่แบบนี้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 นี่แหละนี่แหละนี่แหละดูทันไหมดูทันไหมเพื่อนมาปิดเร็วมัน ulti แล้วเออเออ โอเคไบรท์ตายเอ้ามอเลนเอาไม่ถึงถอยมาเพื่อนใจเย็น ใจเย็นฮะใจเย็นฮะ ฝั่งเราก็เฮ้ย Riktor เข้าหลัง Riktor ตาย มอเลนดึงได้เร็วเร็วเร็ว เร็ว บอลด้ามันขังไปแล้วนะรู้สึกรู้สึกว่ามันขังไปแล้ว ใส่คาป้อม ซับครับซับครับแบบซับครับแบบ กระชาก หัวมานี่ตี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 เลือดไปลดเลือดกูไปลดเลยครับอ้าวเฮ้ยทำไมปักไม่ได้วะ เฮ้ยอ้าวแล้วจบ อย่างงงๆครับผมเกมนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องย้อนไปดูตัดต่อใหม่ละเมื่อกี้ผมปักโดนดีแลก เอ่อปักโดนดีแลกตอนมันยิง ulti พอดีใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่ อันดับสองครับผม เหรียญเงิน fighter ก็มาโอ้โหวิโลอันดับหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่เหรียญเงินเหรียญทองโอ้โหกูตาฝาด เหรียญทอง ว้าว นี่ครับแค่ flicker จับสวยๆคุณก็สามารถเหรียญทองได้ โอเค วิโล เอ็ม วี พี ไปฮะ เราได้อันดับสองนะลองจากวิโล แล้วก็ได้เหรียญทองเหมือนวิโลด้วยนะครับ ทำ damage ไปห้าหมื่น เยอะอยู่นะเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้นะฮะวิธีการเล่น Omen นะครับผมในการ flicker จับแบบสวยๆนะฮะ แนะนำว่าให้จับตัวบางๆได้ยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าเราจับปุ๊บเนี่ยเพื่อนก็ส่วนมากเพื่อนจะตามนะในการ solo rank นะครับผมยิ่งถ้าสมมุติว่าไปเล่นกับทีมเนี่ยก็ ยิ่งดีนะฮะ flicker จับได้นี่คือคอทีมไปเลยเฮ้ยกูจับได้เพื่อนมาเร็วๆอะไรแบบนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ See you again next time.